เดี๋ยวนี้ทำไมคอนโดห้องใหญ่ย่านรัชดาพระรามเก้ามันหายากจัง ไหนมีใครตามหาห้องใหญ่ ๆ แบบนี้กันอยู่บ้างไหมคะ บอกเลยว่าคอนโดห้องใหญ่ทำเลทองแบบนี้หายากมาก แต่ไฟคอนโดจัดมาให้แล้วทุกคน อยากได้ห้องใหญ่แต่ไม่อยากผ่อนแพงต้องห้องนี้เลย ที่สำคัญห้องนี้อยู่ใกล้ MRT ห้วยขวางด้วยนะ เริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทเงินเดือน สองหมื่นหนึ่งพัน ก็กู้ได้ตัวห้องขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตรเลยนะทุกคน เป็นแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น วันนี้พามาชมโครงการรัชดาซิตี้ สิบแปด ห้องนี้บอกเลยว่าแสงเข้าสวยมากๆเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาให้ของใหม่ตกแต่งให้แบบจัดเต็มแบบนี้เลยแถมยังแบ่งเป็นสัดส่วนให้แบบชัดเจนเลยนะทุกคนมีประตูบานเลื่อนปิดได้แบบนี้ ตัวห้องเขาตกแต่งมาให้สวยงามแบบพร้อมอยู่แบบนี้เลยนะทุกคนบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีครบครันจริง ๆ แล้วนี่เขาก็ยังติดตั้งแอร์ให้พร้อมเรียบร้อยบอกเลยว่าห้องนี้มีแอร์ตั้ง สาม ตัวเลยนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจห้องนี้บอกเลยว่าห้องนี้ไม่ได้มีดีแค่ห้องสวยแน่นอน นอกจากจะใกล้ MRT แล้วเขายังอยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลพระรามเก้าห้างเดอะสตรีทรัชดาแล้วก็บิ๊กซีด้วย